คอลัมน์พูดจาภาษาโลก This is CNN วันนี้เป็นวันครบรอบ สี่สิบห้า ปีที่ CNN Cable News Network ออกอากาศครั้งแรก ผมเชื่อว่าคงไม่มีใครในโลกไม่รู้จัก CNN จะถามว่าดู CNN หรือไม่ทุกคนต้องตอบว่าดูอยู่แล้ว ถ้าคำถามคือ เคยดู CNN ไหม ต้องตอบคือ เคยอยู่แล้ว ต้องถามว่าเวลาอยู่บ้านดูไหม มีน้อยคนตอบดูเป็นประจำ เพราะผมยอมรับและสารภาพว่าผมไม่ได้ดูเป็นประจำ ถ้าอยู่บ้านฝันไปเถอะ แต่ถ้าผมเดินทางผมเปิด CNN เป็นหลัก ไม่รู้ทำไมครับ เมื่อเดินทางและนอนโรงแรม ความรู้สึกคือมันต้องทันต่อเหตุการณ์และสนใจเรื่องราวในโลกทันที แต่พออยู่บ้านไม่คิดจะดูครับ CNN เป็นส่วนในชีวิตพวกเราก็ว่าได้ ไม่ว่าจะทางอ้อมหรือทางตรง แต่ถ้าย้อนกลับไป สี่สิบห้า ปีที่แล้ว อุตสาหกรรมโทรทัศน์ทั่วโลกแตกต่างกับยุคปัจจุบันโดยสิ้นเชิง ในยุคนี้ช่องหลักๆที่เคยยิ่งใหญ่ และมีกำไรล้นฟ้า ตอนนี้ประสบปัญหาหมด จากยุคที่ทุกคนต้องนั่งหน้าจอรอดูรายการที่ชอบ ตอนนี้ผู้ชมไม่ต้องง้อใคร ดูตามใจชอบ ดูเมื่อสะดวก และมีทางเลือกเยอะ เพราะมีช่องโทรทัศน์ล้นฟ้าและล้นจักรวาล จนทำให้ผู้ชมมึนงง แต่ในยุคก่อนๆไม่เป็นเช่นนั้น มีช่องทีวีไม่กี่ช่อง ผู้ชมมีทางเลือกน้อย แต่พวกเราในยุคนั้นไม่ได้รู้สึก มีทางเลือก ไม่ได้รู้สึกถูกยัดเยียด ต้องชมสิ่งที่ช่องค่ะ ต้องชมสิ่งที่ช่องยัดให้เราดู ไม่ได้รู้สึกถูกบังคับอะไรทั้งนั้น เราดูสิ่งที่เขาให้ดู ถ้าไม่ชอบก็ไปดูช่องอื่น หรือไปทำอะไรอย่างอื่น เลยไม่ได้ถือว่าเป็นยุคมืดใดๆทั้งสิ้น เป็นยุคที่พวกเรานั่งดูทีวีจริงจัง ซึ่งแปลก เพราะตามความรู้สึกคือ เมื่อมีช่องเลือกมากกว่าเดิม มีทางเลือกมากมาย ที่เราสามารถดูในสิ่งที่เราชอบได้ ทำไมกลายเป็นว่ายุคนี้ไม่มีใครดูทีวี รุ่นลูกผมไม่ติดทีวีเลย ไม่สนไม่ดู และแทบไม่รู้จักด้วยซ้ำ เขารู้จักตัวเครื่องทีวี แต่เขาแทบไม่สนใจรายการตามช่องทีวี ทั้งๆที่มีช่องสารพัดช่องมากมายก็ตาม ไม่ได้หมายความค่ะ ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ดูเลย เพราะนานๆทีเขาจะดูช่องการ์ตูน เวลาเราเดินทางต่างจังหวัดกัน แต่ประเภทวันเสาร์เช้าจะต้องนั่งดูการ์ตูนทั้งช่องเก้า หรือหลังเลิกเรียนต้องรีบกลับมาดูทีวีนั้น สำหรับพวกเขาไม่มีครับ เมื่อ สี่สิบห้า ปีที่แล้วเป็นยุคริเริ่มเคเบิลทีวี เป็นยุคที่เหมือนบ้านเรา มีช่องโทรทัศน์หลักๆไม่กี่ช่อง มีรายการอะไรเหตุการณ์อะไรต้องผ่านช่องหลัก มีคนดูเป็นหลักล้านๆต่อชั่วโมง ดังนั้นใครออกโทรทัศน์ยุคนั้น เป็นที่รู้จักทั่วประเทศ เป็นยุคที่ข่าวคราวออกวันต่อวัน สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้จะถูกรายงานวันรุ่งขึ้น หรือถ้าทันข่าวค่ำประมาณทุ่มหนึ่ง จะเผยแพร่ผ่านทั่วประเทศได้เป็นยุคที่ข่าวท้องถิ่นจะออกอากาศช่วงเย็น ก่อนข่าวระดับประเทศจะออกอากาศช่วงทุ่มหนึ่ง รายการข่าวระดับประเทศตามช่องหลักๆ เป็นรายการที่ยิ่งใหญ่ เป็นรายการที่ทุกคนต้องนั่งดู เพื่อรับข้อมูลพร้อมๆกันในช่วงเวลา สามสิบ นาทีนั้น ในรายการนั้นโลกหยุดหมุน เพราะทุกคนต้องนั่งดู หลังรายการข่าวระดับประเทศ ถึงเข้ารายการ prime time ที่อัตราโฆษณาจะพุ่งกระฉูด วิ่งกำไรของช่องนั้นจะมาจากช่วง prime time ตรงนี้ล่ะ ในการคิดจะทำช่องสำหรับข่าวล้วนๆตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั้น เป็นความคิดบ้าๆ ใครจะนั่งดูข่าว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใครจะดูช่องที่มีแต่กีฬา ใครจะดูช่องที่มีแต่รายการอาหาร ใครจะดูช่องที่มีแต่แฟชั่น ในยุคนั้นไม่มีใครคิดว่าสิ่งเหล่านี้จะไปได้รอด แต่เท็ดเทอร์เนอร์กล้าคิดและกล้าทำครับ เทอร์เนอร์เป็นเจ้าของช่อง ที บี เอส Turner Broadcasting System อยู่แล้ว ซึ่งเป็นช่องที่ประสบความสำเร็จ เอาหนังเก่ามาฉาย และเอากีฬาจากแอตแลนตามาเผยแพร่ ไม่ว่าจะเป็นเบสบอล หรือบาสเกตบอล แต่เขามีความคิดอยากทำช่องข่าวเป็นหลัก หลังจากไปปรึกษาหารือกับเพื่อนฝูงในวงการทีวี บรรดาผู้เชี่ยวชาญและกูรูทั้งหลาย มีแต่คนบอกว่าอย่าทำเลย ทำขึ้นมาจะเจ๊ง ใครจะดูข่าว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงวะ เลยทำให้เขามีแรงบันดาลใจอยากทำเพื่อพิสูจน์ตัวเอง และพิสูจน์ผู้เชี่ยวชาญและกูรูทั้งหลายว่าเขาทำได้ หลังจากใช้เวลา สี่ ปีเต็มกับการสร้างความใฝ่ฝันตรงนี้ให้เป็นรูปธรรม CNN ออกอากาศครั้งแรกในวันที่ หนึ่ง มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ข่าวแรกที่รายงานคือความพยายามฆ่านักเคลื่อนไหวสิทธิเสรีภาพ เวอร์นันจอร์แดน ส่วนผู้ประกาศข่าวสามีภรรยา เดฟวอลเกอร์ และลูอิสฮอตประเดิมช่องให้ ช่วงแรกๆเกือบล้มเหลว หลายต่อหลายครั้ง ถ้าบอกว่าไม่ประสบความสำเร็จถือว่าน้อยไปครับ จะเรียกว่าโคตรไม่ประสบความสำเร็จก็ว่าได้ เพราะยุคนั้นเป็นยุคที่คนคุ้นเคยกับข่าวที่มาจากช่องหลัก และข่าวจากช่องหลักเหมือนข้อมูลจากพระเจ้า มีความน่าเชื่อถือยิ่งกว่าพ่อแม่ตัวเองเอง เป็นวิถีชีวิตที่คนคุ้นเคยรุ่นสู่รุ่น ดังนั้นช่องใหม่อย่าง CNN ยังไม่มีความน่าเชื่อถืออะไร ที่จะเปลี่ยนพฤติกรรมเสพข่าวจากช่องหลักมาดู CNN แต่ทางเทอร์เนอร์ผู้บริหาร CNN มุ่งมั่นเดินหน้าและตั้งคาถาให้กับพนักงานและตัวเองตลอดเวลาว่า Go live, stay with it and make it important และเพื่อให้ CNN เป็นช่องสำหรับคนทั่วโลก ไม่ใช่ช่องสำหรับคนอเมริกันอย่างเดียว เวลารายการข่าวอะไร เขาจะไม่ใช้คำว่า foreign หรือ here at home ถึงแม้หน้าตาผู้ประกาศข่าวเป็นคนอเมริกันก็ตาม แต่คนดูจากฝั่งแอฟริกา คนดูจากเมืองไทย ไม่ได้รู้สึกว่าเขาดูรายการผลิตให้คนอเมริกันดูเท่านั้น กว่าช่องจะเป็นที่ยอมรับ ริเริ่มจากเหตุการณ์ระเบิด Challenger เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ซึ่งเป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญคนอเมริกัน เป็นครั้งแรกๆที่คนจะเห็นเหตุการณ์โศกนาฏกรรม เกิดขึ้นสดๆผ่านจอโทรทัศน์ ถ้าเป็นยุคก่อนช่องหลักจะรายงานข่าวและจะถ่ายทอดสดเมื่อมีเหตุการณ์เกิดขึ้น อาจจะลากยาวเป็นพิเศษ แต่ในที่สุดช่องหลักๆต้องจบรายงานข่าวกับสู่รายการปกติ แต่ CNN ไม่ต้องครับ เขายิงสดยาวได้ ยิงยาวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ เขาให้ใครออกอากาศวิเคราะห์ เหตุการณ์ได้ สัมภาษณ์ผู้เกี่ยวข้องก็ทำได้ ซึ่งเป็นครั้งแรกๆที่ผู้ชมได้รับข้อมูลเต็มๆ เลยเป็นเหตุการณ์แจ้งเกิด CNN ก็ว่าได้ แต่เหตุการณ์ที่ทำให้ CNN เป็นโคตร CNN คือสงครามอ่าวเปอร์เซียปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ย้อนกลับไปครับ ประธานาธิบดีจอร์จบุช บุชผู้เป็นพ่อประกาศสงครามกับอิรัก และบอกให้อิรักถอนกำลังออกจากคูเวต ถ้าไม่ถอนจะมีผลกระทบมาทันที บุชขีดเส้นใต้วันเวลาชัดเจน ถ้าเลยวันและเวลาที่กำหนดสหรัฐจะเอาจริง ผมจำได้ว่าบรรยากาศทั่วโลกตอนนั้นตึงเครียด พอเลยเวลาที่กำหนดทุกคนในโลกกั้นหายใจ เพราะไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น จนกระทั่ง หกถึงเจ็ด ชั่วโมงผ่านไป เริ่มมีภาพจรวดประเภท Smart Missile ทำลายจุดเป้าหมายต่างๆอย่างแม่นยำ โดยมีผู้เสียชีวิต พลเรือนน้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ ตลอดเหตุการณ์ครั้งนั้นทุกคนเปิดดูผ่านช่อง CNN เพราะไม่มีช่องอื่นใดทำได้ดีเท่า และเป็นครั้งแรกๆที่คนทั่วไปสามารถดูสงครามที่กำลังเกิดขึ้น ถึงสองเหตุการณ์นี้ทำให้ CNN เกิดนั้น แต่ยังไม่ถึงคนทั่วไป เพราะสองเหตุการณ์ที่ผมเล่ามีแต่คนเสพข่าว คนชอบทานต่อเหตุการณ์โลก ติดตาม แต่ไม่ถึงกลุ่มตลาดทั่วไป จนกระทั่งถึงการถ่ายทอดสดขึ้นศาลโอเจซิมสัน ตลอดทั้งปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ที่ซิมสันถูกกล่าวหาว่าฆ่าภรรยาและชู้ พวกเราต้องเข้าใจว่าโอเจเป็นนักกีฬาและนักแสดงที่คนอเมริกันชื่นชอบชื่นชม ถือว่ารักก็ว่าได้ พอข่าวเรื่องภรรยาเขาถูกฆ่าเป็นข่าวช็อกคนทั่วประเทศ พอเริ่มมีข่าวว่าผู้ต้องสงสัยคือโอเจเอง และตำรวจออกหมายจับโอเจยิ่งทำให้คนสนใจ แค่นั้นไม่พอครับ มีการถ่ายทอดสดโอเจหนีหลายชั่วโมง ทำให้คนทั่วประเทศดูรายงานสดเหมือนดูละคร เมื่อโอเจต้องขึ้นศาล CNN ตัดสินใจถ่ายทอดสดการขึ้นศาลทุกวัน ตั้งแต่วันแรกจนวันตัดสิน จนทำให้คนทั่วประเทศติดตามการถ่ายทอดสดทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้เสพข่าวจนกลุ่มตลาด ในวันตัดสินว่าโอเจผิดหรือไม่ผิดช่วงครึ่งชั่วโมง ในการตัดสินนั้น โลกหยุดหมุนทั้งใบ มีแต่คนจ้องหน้าโทรทัศน์รอฟังผล คิดดูครับ โลกหยุดหมุนขนาดไหน ในช่วงเวลานั้นยอดผู้ใช้โทรศัพท์ดิ่งลง ถึงขั้นไม่มีการเคลื่อนไหวอะไร เพราะมีแต่คนดูถ่ายทอดสด แต่พอตัดสินออกมาอัตราการใช้โทรศัพท์ทั่วประเทศพุ่งกระฉูด เพราะมีแต่คนโทรหาญาติโยมมิตรสหายเม้าท์มอยเรื่องนี้ จึงทำให้ CNN เกิดสำหรับกลุ่มตลาด ความจริงเขามีปรากฏการณ์ CNN Effect ที่น่าสนใจครับ เอาเป็นว่าวันหลังคุยเรื่องนี้ครับ วันนี้อยากให้พวกเราแค่ appreciate ช่องที่เป็นส่วนชีวิตของพวกเรา จนทำให้บางทีเรามองข้ามเขาด้วยซ้ำ เมื่อ สี่สิบห้า ปีที่แล้ว ถ้ามีใครเริ่มต้นรายการว่า This is CNN คนคงคิดในใจว่าแล้วไง ใครจะไปรู้ว่า This is CNN มันจะขลังขนาดนี้